ตำนานร้อยไหมครั้งแรกแทงไม่เข้า วันนี้นะคะเฟรมอยู่ที่
วันนี้
Anjali Clinic นะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์ช่วงนี้มีความสุขนะคะ
พอดี
ก็เลยกินแซบเห็นไหมคางสองชั้นออกมาเลย
ก็เลย
ไม่มั่นใจเวลาถ่ายคลิปนั่นเองค่ะถ่ายคลิปทีไรก็ใส่ฟิลเตอร์ตลอดหมอนะคะ
ตอน คุณหมอ
ก็เลยแนะนำให้เฟรมร้อยไหมเก็บกรอบหน้าก็ยกตาสองชั้นขึ้นมาด้วยจริงๆนะคะเฟรมเป็นคนที่ตาสองชั้นหลบในนิดนึงเนาะทุกคนหมอก็เลยทำการร้อยไหมเพื่อดึงตาสองชั้นเฟรมขึ้นมานะคะก็นี่เลยค่ะทำการเก็บกรอบหน้าแบบชัดๆ
แล้ว เพราะ คุณ แล้ว
แบบนี้เลยจังหวะที่จ้วงแทงไปนั้นนี่เลยค่ะ
และ อือ
เป็นคนแทงไม่ตอนนั้นทุกคนอึ้งกรรมการอึ้งคุณหมอก็ยังอึ้งสุดท้ายก็ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะนะคะคือหน้าเฟรมก่อนทำนะคะ
เข้า แต่ อันนี้นะ
และนี่หลังทำเสร็จทันทียกขึ้นมาเลยคนอย่าไปโฟกัสสิวเฟรมนะหลังทำเสร็จแรกๆนะคะ
ค่ะ
อาจจะมีอาการบวมช้ำเล็กน้อยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคือผลลัพธ์วันที่หนึ่งนะคะและนี่คือผลลัพธ์เจ็ดวันค่ะจะบอกว่าประทับใจมากคางสองชั้นนะมันเริ่มยุบหายไปแล้วทุกคนตาของเฟรมนะคะ
อันนี้ และ คือ ส่วน
ก็ยกขึ้นมาด้วยช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ
แต่
ทุกคนมันยังมีอาการบวมและเป็นคลื่นอยู่เล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบน่าเกลียดมากน่าจะยุบสวยตัว
แล้ว
V ตัว shape นะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนั่นเอง ไว้มาติดตามต่อ อี พี สอง นะคะทุกคน feeling หลัง
ว่า
สอง เดือนนะคะ จะจึ้งจะปังแค่ไหนคะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
คิดถึงร้อยไหม คิดถึง Anjali Clinic